ครับตอนนี้เราอยู่สวนลุงใหญ่ นะครับ ปกติบ้านลุงใหญ่เขาก็จะอยู่ บ้านใหม่รีซอร์ หรือบ้านพระดีนะฮะหมู่ที่สองตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ แต่ ลุงใหญ่ก็มามีที่ที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ
รวมไทย
รวมไทยนะ
สิบสี่
สิบสี่นะ
ครับ
อืม แล้วเป็นไงบ้าง
ฮะ
ก่อนจะมาปลูกอะโวคาโดเนี่ยน้อง มีอาชีพอะไรมาก่อน
ผมก็ ไป อยู่กรุงเทพอะครับ ไปทำงานไป ฝึกประสบการณ์อยู่กรุงเทพอยู่หลายปีอยู่ครับ
อืม ทำไมถึงตัดสินใจมาปลูกอะโวคาโดนะ
ก็ รู้สึกว่า เบื่อกรุงเทพแล้วด้วย แล้วก็พ่อก็ชวนกลับ พ่อบอกว่า ไม่ไหวแล้ว พ่ออยากให้มาช่วยดูแลต่อ ครับ ก็เลยตัดสินใจกลับมา มาแรกๆก็ทำอะไรไม่เป็นครับ ก็มาเรียนรู้ต่อจาก พ่อแล้วก็ อาศัยคุณอาครับที่คอยแนะนำส่งเสริมเรา
การปลูกอะโวคาโดเนี่ยปลูกยากไหมครับ
เอ่อถ้าเรามีพื้นฐานนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่เลย ครับถ้า มันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ทั่วไปครับ แต่ว่าอะโวคาโดดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า จะไม่ค่อยมีศัตรู พืชเท่าไหร่ ก็จะมีมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนถ้า ก็คือแทบจะไม่ต้องได้ใช้เคมีมาก ครับ ก็ถือว่าต้นทุนในการ ดูแลเนี่ยไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ครับ
อะโวคาโดครั้งแรกเนี่ย ที่ปลูกจนถึงวันนี้ให้ผลผลิต กี่ปีแล้วครับ
ก็ปีนี้ปีที่สามแล้วครับ ที่ให้ผลผลิตมา ปีแรกก็ ไม่ถึงตัน ปีที่แล้วก็ได้เกือบ สองตัน ปีนี้อาจจะมากกว่า ครับ
ปีแล้วสองตันเลยนะ
สองตันกว่าครับ
ได้เงินเท่าไหร่ฮะ
ปีแล้วเกือบได้เกือบเก้าหมื่นกว่า ครับอันนี้เรา เราก็แพ็คขายเองมั่งแล้วก็ส่งมั่งครับ
อะโวคาโดปลูกกี่ปีถึงให้ผลผลิต
สามปีครับ
ขายได้
ถ้าเรามีการดูแลดีรดน้ำให้นะครับ มันก็จะออกเร็วกว่า
แสดงว่าส่วนนี้ปีที่ห้าเลย
ครับ ปีนี้ เอ่อ ปีที่ห้าแล้วครับ มันมีหลายรุ่นฮะ มันมีหลายรุ่น ก็คือรุ่น รุ่น รุ่นแรกสุดเลยก็จะต้นก็จะใหญ่มาก แล้ว ต้นที่ ปลูกเสริม ตามหลังมาก็มีอยู่ เพราะว่ามัน ตายมั่งเนาะ
คิดว่าปลูกอะโวคาโดเนี่ยมาถูกทางไหมครับเนี่ย
อ๋อ ตอนทำใหม่ๆก็รู้สึกว่าลังเลอยู่ครับ ก็ยังกังวลอยู่ว่าจะมีอนาคตไหมนะฮะตอนนั้นก็ ก็ แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็เลยว่าลองทำดูนะครับ เผื่อมันจะ มันเผื่อมันจะดีนะครับ ก็ถึงปัจจุบันแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกถูกทางละ ก็รู้สึกมาถูกทางแล้วนะครับ
ถ้าเกิดเราไปอยู่กรุงเทพก็ยัง
ยังคงรู้สึกว่ายังยังไม่มีอนาคตยังไม่แน่ใจ นะครับทิศทางชีวิตด้วยจะไปทางไหนเลยครับ
เราไปดูต้นกัน นี่วันนี้กัน พันธุ์นี้ดกนะ
ดกครับท่านนี้ดกที่สุดแล้วครับ ดกจน ดกดกไม่คิดชีวิตนะครับ
สวน สิบห้าไร่เนี่ยมีต้นอะโวคาโดประมาณกี่ต้นครับ
เอ่อทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบกว่าต้นครับ ระยะประมาณ ห่างสุดก็เจ็ดเมตร แคบสุดก็ประมาณห้าเมตรครับ
ปัญหาอะโวคาโดเนี่ย โรคและแมลงเยอะไหมฮะ
ก็ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นก็ไม่ไม่ค่อยเยอะครับ ปัญหาแมลงก็จะเป็นพวก แมงจีนูนช่วงจะเข้า ต้นฝนนะก็ช่วงนั้นก็หน่อยเดียว แล้วก็ส่วน ปัญหาอื่นๆก็จะ ก็จะ เป็นพวก ไฟท็อป ก็จะมีไม่มากครับ ก็ดูแลไม่ยากนะ อะโวคาโดถือว่าดูแลง่ายที่สุดแล้วครับ
ลูกขนาดนี้นี่ อีกนานมันจะได้เก็บเนี่ย
อ่าอันนี้แหละครับ ถ้าทรงนี้ก็จะอีกประมาณสัก หกเดือน หกเจ็ดเดือนครับผม นี่เพิ่งได้สองเดือน
อ๋อรุ่นนึงมีหลายนะ
ใช่ครับต้นมันมีหลายรุ่น ต้นมันมีหลายออกดอกไม่พร้อมกันครับแต่ละกิ่ง
แล้วรุ่นรุ่นรุ่น มองกล้องหน่อยครับ แล้วรุ่นนี้ อีกกี่วันเก็บได้เนี่ย
รุ่นนี้ได้ประมาณ เดือนกว่าครับ เดือนกว่าก็น่าจะแก่แล้วครับ
ส่วนมากเขาออกดอกรุ่นนี้ประมาณเดือนเดือนอะไร
ใช่ครับ รุ่นนี้แหละครับประมาณเดือนสิบเอ็ดครับ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบ ปีที่แล้วนะ เราก็จะมาออกลูก ช่วงเดือนนี้แหละครับประมาณเดือนหก ถึงเดือนเจ็ด ก็ประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับจะใช้เวลา ตั้งแต่ติดต่อ
แล้ว สวนลุงใหญ่เนี่ย สวนของลุงใหญ่เนี่ย
ครับ
ฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อย
ก็ ฝากติดตาม ผลงานในเพจนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็มาเที่ยวชมได้นะครับ สวนลุงใหญ่อะโวคาโดยินดีต้อนรับนะทุกท่านที่มาเยือนนะครับ
ติดต่อเบอร์โทรได้ที่
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม หก สี่
ย้ำอีกครั้งครับ
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม หก สี่ ครับ
หรือ Facebook อะไรครับ
อาเจิ้ง แซ่ฉินนะ
ครับวันนี้นะครับ แอดมิน อะโวคาโดไทยแลนด์
ครับ
นะครับหรือ
อ๋อ
สมัยก่อนไม่โดนยึด
<laughs>
นะครับกลุ่มนะครับโดยต่างชาตินะ
ครับ ครับ
เข้ามาแฮกและยึดกลุ่มก็เรียกอะโวคาโดเมืองไทย
ครับ
ที่มีผู้ติดตามชมมากที่สุดนะครับ เกือบ สามหมื่น นะครับซึ่งก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะครบ สาม ปีเกือบ สามหมื่น นะครับแต่ว่าปัญหาเกิดจากแอดมินนะครับโดนยึดกลุ่ม นะครับโดย คงเป็นคนต่างชาตินะเข้ามาแฮก ตอนนี้เราก็มาสร้างกลุ่มใหม่ของเราเขาเรียกว่า อะโวคาโดไทยแลนด์
ครับ
นะครับเราจะทำ อะโวคาโดไทยแลนด์เนี่ยให้รู้จักไปทั่วโลก
ครับ
โดยเรายึดหลักให้กลุ่มนี้ก็คือ เกษตรกร เข้ามา เกษตรกรก็คือผู้ปลูก
ครับ
นะครับผู้ขาย ผู้กินหรือผู้ชิม นะครับเข้ามาผู้บริโภคนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันอยู่ในนี้นะครับโดยเราเน้น
<laughs> ผู้บริโภค
ผู้บริโภค ต้องได้รับประโยชน์
ครับ
ไม่เอาเปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นเราส่วนมากเราก็จะเน้นให้ผู้ ประกอบการที่เข้ามาช่อง อะโวคาโด ไทยแลนด์เนี่ยนะ
ครับ
เป็นกลุ่มที่เพิ่งตั้งเมื่อวานเนี้ย นอกจาก เราโดนยึดกลุ่มอะโวคาโดเมืองไทยแล้วนะครับเราก็มาตั้งกลุ่มใหม่เพื่อพัฒนาคุณภาพอะโวคาโด
ครับ
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอะโวคาโดทั่วประเทศเลย
ครับ
เราขายเราซื้อเราแลกเปลี่ยน อะโวคาโดที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
ที่เมืองไทยเท่านั้น นะครับ ฝากให้ ท่านผู้ชม นะครับมาติดตามต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ น้อง
ชินครับ
ชินนะครับ ชวลิตสจมอไซค์
ครับ
Facebook ชวลิตสจมอไซค์
ครับ
YouTube เที่ยวทั่วไทย และ แอดมิน อะโวคาโดไทยแลนด์ต้องลา
ครับ
ท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับผม